ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปที่ จุดชมวิวครับ ให้ดูด้านนี้นะ สวยมากครับดูสิ โอ้โห เรานี่อยู่บนยอดเขาที่สูงมากเลยนะเนี่ย <laughs> หูย <coughs> เป็นยอดเขาที่สูงมาก เรากำลังเดินขึ้นบันไดไปเรื่อยๆเพื่อจะไปอยู่บนนู้นที่เขาเรียกว่าหอนาฬิกาหรือเปล่าเอ่ยหรือว่าจุดชมวิว
อะไรไหม โนซื้อมาแล้ว
โอ้
เอาน้ำผสมน้ำอุ่นน้ำเย็นธรรมดา
เช้ามาอากาศก็ยังหนาวอยู่
มันต้องกินธรรมชาติ
มีนักท่องเที่ยว เดินขึ้นมาถ่ายรูปกัน จุดชมวิวสวยมากเลย สูงมากๆ เดินขึ้นไปครับ มาสองคนกับลูกชาย ลูกสาวยังไม่ตื่นครับ จุดนี้สูงแล้วก็สวยมากเลย เห็นถนนเลยนะฮะ คดเคี้ยวเลี้ยวไปเลี้ยวมา ไต่ปีนเขาขึ้นมาเรื่อยๆเวลาขับรถขึ้นภูทับเบิกนี่ต้องบอกได้เลยว่ามันมาก ตอนนี้รถยังไม่ติดนะรถก็ค่อยๆทยอยวิ่งได้ แต่คิดว่าอีกไม่นานรถก็คงจะติดแน่นอน <laughs> ไปเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆขึ้นไปบนจุดนู้นนะครับ เป็นจุดที่สูงมากๆเลย
เดินไปก่อน
เราก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆ โอ้ย มาเที่ยวเขามาเที่ยวดอยนี่ต้องบอกว่า คุณต้องเดินเมื่อยแน่นอน แต่คุณจะได้พบกับความ แปลกตา แน่นอนเลย นี่ครับจุดสูงสุดของภูทับเบิก 1,768 เมตร น่าจะวัดจากระดับน้ำทะเล นี่ อาคารหอดูดาวและวัดอุณหภูมิ มาเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆขึ้นไปชม ว่าด้านบนนั้น มีความสูงขนาดไหน <coughs> โอ้โห สมกับเป็นจุดที่สูงที่สุดจริงๆ สูงจากระดับน้ำทะเล 1,700 กว่าเมตรนะ สวยจริงๆเลย พามาชมวิวด้านนี้ครับ ดูสิ วิวเป็นยังไงบ้าง โอ้โห โอ้โห นู่นครับที่พักเราอยู่ตรงนู้น จุดนี้สูงมากเลย ก็ยังสามารถไปถึงนู้นได้อีกนะน่ะ เนี่ย วิ่งรถขึ้นไปนะครับ เรามาอยู่ในหุบเขาตรงนี้ ก็จะมีหุบเขานู้นขึ้นไปอีก ไกลไปถึงนู้นเนี่ย ไกลมาก มีหมอกนะครับ แต่ไม่หนานะฮะ แต่ว่าถือว่า มองไม่เห็นพื้นด้านล่างแล้วกัน โอ้โห จุดชมวิวที่สูงมากๆเลย เดี๋ยวขอถ่ายรูปกันนิดนึง นักท่องเที่ยวก็ถ่ายรูปกันนะฮะ ในจุดนี้นะครับ
ไม่รักพ่อเลยเหรอคะ
เราก็ถ่ายเหมือนกัน
ทำไมไม่รักพ่อเลยวิ่งไปหาคุณแม่คนเดียวเลย
ขอถ่ายนิดนึง ชูบ โอเค เราถ่ายรูปได้แล้ว ขอเดินดูรอบๆนิดนึง สวยมากครับ สูงมากๆเลย ครั้งหนึ่งนะฮะ ต้องมาครับ ต้องมา มาที่นี่เลย ภูทับเบิกครับ
มาใกล้ถึงยังเบี้ยเดินตามหลังพีเสือนั้นไม่ถึง
เราจะใช้ กล้องหน้าถ่ายของเรา ชึบ เรียบร้อย อากาศก็เริ่ม ลดอุณหภูมิ เอ้ย ไม่ใช่ อากาศก็เริ่มเพิ่มอุณหภูมินะฮะ เพราะว่าแดดออกแล้ว เริ่มไม่หนาวเท่าไหร่ละ เป็นจุดที่สูงที่สุด ด้านนี้ผมว่าวิวจะสวยกว่านะ เพราะว่าอันนี้จะเห็น ถนน นู่น เดี๋ยวผมจะพามาดูจุดชมตรงนี้ ผมว่าวิวตรงนี้นี่ได้เลย รู้สึกว่าตอนเช้าๆนี่ อากาศนี่ก็จะ กำลังดีกำลังดีเลยนะ สำหรับคนที่อยากมาพักผ่อนกับอากาศหนาวๆ นี่ครับ จะให้ดูนะโห แค่จะบอกว่าเป็นหุบเหวเลยก็ว่าได้นะครับ ถนนก็จะคดเคี้ยวนะฮะนู่นนะ เริ่มต้นตั้งแต่มุมนู้น ถนนก็จะคดเคี้ยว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  คดเคี้ยวคดเคี้ยวเรื่อยๆ เป็นบรรยากาศที่สุดยอดเลย สูงมากๆ คดเคี้ยวคดเคี้ยวคดเคี้ยวลงเรื่อยๆฮะ รถนักท่องเที่ยวก็เริ่มจะ เดินทางกลับกันแล้วนะฮะ ก็จะเริ่มมีรถเดินทางกลับกันเรื่อยๆ เขาบอกว่าถ้าเดินทางกลับตอนเช้าๆ หรือว่าเช้ามืดเนี่ยไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่า หมอกเยอะทำให้ถนนชื้นนะครับ จะทำให้การขับขี่ลื่นได้นะฮะ วิวนี้สวยมากเลยครับ เอ้า วันนี้ก็นำบรรยากาศของภูทับเบิกตอนเช้าๆมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะฮะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ